เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันหันแล้วเราออกมาอย่างเงี้ยถือว่า escape เปล่าวะ
มันถ่ายรูปมันถ่ายรูปไม่ทันไง
ได้อยู่แล้วคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยหันแล้วหันแล้ว
คุณหลอกพวกผมไม่ได้นะครับโน้ต
อะไรเนี่ยขนาดการ์ดจอกากแล้วยังโหลดเสร็จคนแรกเลยเนี่ยโอ้
มันแค่ จอคุณนะคนอื่นเขาก็ยังนั่นอยู่คนอื่นเขาก็เข้าก่อนคุณ
Welcome back
Welcome back
อะไรมั่ง เนี่ย
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
แต่แบบอุณหภูมิในบ้านอ่ะมันก็จะ
ใครเอาไฟฉายไปเกิน
ต่ำลงด้วย
กลัวมาอันเดียว
ก็ต้องเอามาอันเดียวสิ
คุณเอามาไม่ครบป่ะเนี่ย
มันจะถือไฟฉายไปได้สองอันครับ
อันยาวก็กากไม่ใช่เหรอ
เม้งมึงมือโปรมึงเอาใช้อันบ้องใหญ่ไปละเม้ง
เอา เอายูวีเอายูวีเข้าไปไหม <chuckles>
หัวบ้องใหญ่ไปก็ได้ไปไป
อ๋อใช่ถ้าถ้าไฟบ้านไม่ได้เปิดไว้อุณหภูมิโดยรวมมันจะลดนะแต่ถ้าลดต่ำกว่าสามเมื่อไหร่ตรงนั้นน่ะมีผี
โอเคโอเค
มันจะลดแต่ไม่ลดต่ำกว่าสาม
มันจะลดแต่ไม่ลดคืออะไรครับ
แปด สี่
มันจะลดแต่ไม่ลดต่ำกว่าสามไง
ฮะ เสียงก๊อกแก๊กคืออะไร สี่องศา
กดอะไรวะ
กด
กด
กดคลิก
คลิก
อะไรเปิดวะ
ซ้ายไง
คลิกซ้ายค้าง
กดคลิกซ้าย
คลิกซ้ายครับ
เอาเบเกอร์ไม่ได้เปิด
อ้อ เออเวลาเวลาเวลาเริ่มเกมทุกเกมตอนนี้ไฟจะปิดอยู่ตลอดแล้ว
เออ
เออก็ก็ก็ make sense เนี่ย
ตรงนี้สามจุดสี่ว่ะ
น่าจะเป็น
เฮ้ยสองสอง
ไหนวะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
คุณ
ข้างบนถ้าสองถ้าสองผีแล้วถ้าสองผี
สองจุดเก้าในห้องน้ำที่ประจำสามองศาสองจุดเก้า
ห้องนั้นที่ประจำคือข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เปิดไฟก่อนไหม
เอ่อ เปิดเลยก็ได้
ถ้าเจอผีโหดก็ไม่รู้นะแล้วแล้วสวิตช์ไฟอยู่ไหนอะ
เจอแล้วผมอยู่นะ
ข้างล่าง
คืออยากจะบอกว่า
อ่ะเปิดยัง
คือ หลอนอะ
ผมอยู่ในโรงรถครับ
ขนลุกอะ
เม้งคองว่าอะไรนะ
กูหลอน กูหลอน ขนลุกอะ
เจอกระดูกยังเนี่ย
ยังหาอยู่นี่ไง ไฟฉายผมก็ดักแด้
ไม่เห็นมีเลย ไฟฉายดักแด้คืออะไรวะ <chuckles>
ไฟฉายเดือดไง <chuckles>
<chuckles> มีคนได้ อี เอ็ม เอฟ ไปแล้วอ่ะ
โอเค
อี เอ็ม เอฟ ไฟไฟ
อ่า quest อี เอ็ม เอฟ
สี่
Evidence
ด้วย
เฮ้ยเสียงเท้าว่ะเสียงเท้าในห้องน้ำว่ะ
เออ นั่นแหละ
Ghost to blow out a candle ว่ะต้องเอาไปจุดต้องเอาไฟฉายเอ้ยต้องเอาไฟแช็กไปจุดไฟ
จุดเทียน จุดเทียน
จุดเทียนแล้วให้มัน blow candle ว่ะตรงนั้นมีตรงนั้นมีเทียนไหม
โอเค มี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  อ่า หยิบมาแล้ว หยิบมาละ
เดี๋ยว
อย่า อย่าแห่กูนะ
โอเค
อย่าแห่กูนะ
ไม่ไม่คองอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
อันนี้นี่ผมมาแล้วไหนเทียนอ่ะ
ตั้งไงวะ เนี่ย
ไม่ตอนหลังมันวางได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เออ คุณวางได้ปะ กดอะไรวางวะ
<chuckles> แต่ว่ายังไม่เจอกระดูกเลยป่ะเม้งคอง
เอ เฮ้ย มันเป่าเทียนดับแล้วคุณ
เฮ้ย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 มีไอ มีไอ
ฟีดปะล่ะ
เหรอไอเทียนหรือเปล่า
ฟีดแล้วไง เป่าดับไปแล้ว quest ติดปะ quest quest ติดแล้วนะ
เดี๋ยวผมเอาไปดูอยู่
ติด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 
แต่
เหลือ sanity ให้เหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อเมื่อกี้มัน มันเปิดมันเปิดปิดไฟเล่นเหรอ
Where are you
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีมีมี ghost orb นะ
โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันเล่นห้องนี้มันทะลุห้องได้ป่ะ
Freezing
วะเนี่ย
Freezing Ghost Orb
ไอ้ห้องขวานี่ใครเปิดไฟป่ะ
ไม่ได้เปิด
Where are you Somebody here
ไม่มีไม่มีมือไม่มีไม่ไม่มีลายนิ้วมือไม่มีลายนิ้วมือ
ผีไม่ตอบว่ะ
เอ่อ get average sanity below เชี่ยยี่สิบห้า
Give us a sign
ทุกคนต้องต่ำกว่ายี่สิบ ห้า
Behind behind behind
อ๋อตอบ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 
ครบแล้วนี่ครบแล้วครบแล้ว sanity ยี่ห้ายัง
ครบแล้วครบเหรอครบเหรอ
ครบแล้ว
ยังไม่ครบขาด sanity
ยัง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดถ่ายไปก่อน Ghost Orb ตกลงมี orb ใช่ไหมมี
เห็นว่าป่ะลืมหมดนะ
orb ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้ว freezing ใช่ไหม Mare
Fish อ่า freezing
Mare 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 แต่ไม่ได้รูปอะไรเลยว่ะเดี๋ยวนะ
fish เออ
กด ออฟฟิศ ซิ่ง
Ghost of freezing แล้วก
Mare มันทำอะไรวะ
็
Mare will attack
Spirit Box
Turning the light on allow the mare will lower its chance to attack อ๋อต้องมันเลย
แม่แม่
มันเลยเป่ามันเลยเป่าเทียนน่ะสิ
โอเค
อ้าวแต่ quest ไม่ผ่านอันหนึ่งอ๋อเหลือ quest sanity ใช่ไหม
sanity ไงเหลือเท่าไหร่กันบ้าง
งั้นงั้นจุด smudge เข้าไปไหมแล้วไปนั่งให้ sanity
อ่าผมถือมาแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวเอา crucifix ไปด้วย
ผมถือมาแล้ว เออเออเออดี
ถือ
เออเดี๋ยวผมเอา crucifix ไปด้วย
จะได้รอด
ถือกล้องคนหนึ่ง
เอ่อทางหนีเราคืออะไรวะ
ข้างล่างอะไรคุณ
ผมกลัวมันอยู่ห้องขวาว่ะมันน่าอยู่ในนี้นะ
ไม่รู้อะ โยนไปก่อนละหนึ่งดอก
ทางนี้
ให้ผมจุดห้องไหน
ตรงนี้อะ
นั่นแหละห้องนั้นแหละ
ห้องน้ำอะ
จุดจุดห้องน้ำแหละจุดห้องน้ำแล้วเดินออกมาเข้าห้องห้องเด็กขวาด้วย
ในห้องนะ
กดไลค์ถ่ายวะ
ห้องเด็กของครับ
เข้าเข้าห้องน้ำด้วยกดคลิกขวาถ่าย
คลิกขวาใช่ปะ
กดอะไรคุยวะทีปะ
มันมันตอบแล้ว ปิดก่อน
ไม่จะให้มันโชว์ yourself ไงใช่ปะ
ปิดก่อน
Show your suck มันโดนมันสำลักควันไปแล้วนะ
Show yourself
อ่ะท้าทายหน่อย
เนี่ยผม นั่งดู crucifix อยู่เนี่ย
Show yourself Show yourself Show yourself
ถ้า crucifix หายผมจะได้วิ่ง
เคลียร์ประตูห้องน้ำมันสองทางนี่หว่า
เฮ้ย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 เท่าไหร่
ไหนสองทาง
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ทางเดียวสองขีด
Show yourself
เผลอๆจะออกแล้วแต่ติดกางเขนนั่นน่ะ
เออเฮ้ยกางเขนเหลือครึ่งเดียวคุณเห็นเปล่า
เฮ้ยเออว่ะ <laughs> เหี้ยกางเขนแม่งหักด้วยเฮ้ยถ่ายรูปไว้ก่อน
เก๋
เเคลียร์
ได้ไหมวะ
เก๋ดี
ทางมาแล้วอันนึงดิ
เออนี่นี่นี่
ไม่ยังยังยังอย่างนั้นน่าจะยังไม่หมดมั้งมันใช้ได้สองทีไม่ใช่เหรอ
มันจะออกมาเมื่อกี้ไง ใช่ใช่ใช่อ๋อโอเค
Mengkhong แล้วกระดูกคุณอยู่ไหนวะ
หาไม่เจอคุณหาไม่เจอ
กระดูกอะ
กลับครับ
ผมว่าน่าจะต่ำแล้วล่ะ
ไปแล้วครับผมว่าน่าจะผ่านแล้วล่ะ Come on ดีเก
ยังไม่ผ่านว่ะยังไม่ผ่าน
ไอ้เคียปิดอะไร ไอ้สัตว์ดีหลอนดิ
เฮ้ยขาดขาดกันอีกนิดนึงว่ะ
เฮ้ยขาดนิดนึงคุณโน้ตเข้าไปดิ
ไปไปไปเข้าไปใหม่ average ยี่สิบเก้าอยู่ไป
แปดยี่สิบเก้าไปไปไปต้องเป็นเฮ้ยเอายังยังเฮ้ยคุณมันแดกไปอีกฝั่งแล้วคุณ
ไม่เกี่ยวกับแม่ดิ เออเออโยนโยนผมผมโยนอันนี้ตามเข้าไปนะ
มันกันได้กี่ทีวะกางเขนกูเหลือแต่ก้านแล้ว
ไม่รู้ผม มองไม่เห็นว่ะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กางเขนเหลือแต่ก้านแล้วน่ะ
ผมโยนอีกอันนึงแล้วตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเจอนี่ผมเจอของแล้วคุณ
เจอเลยวะ
อะไรวะ
โอจาบอด
ไหนอะ
ให้คนเยอะๆกด
เออนั่นแหละเอามาเล่นกันหน้าบ้านเนี่ย
ฮะ
ให้คนเยอะๆ
เอามาเล่นกันหน้าบ้านเนี่ยเล่นกันหน้าบ้านเนี่ยเออกดทีน่าจะฮวบแล้ว
คุย ให้คนเยอะๆคุยเฮ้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 ยล็อกจริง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 
เฮ้ย หัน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 อันนี้หันจริง หันจริงหันจริงหันจริง
ไอ้เหี้ยของ
ผี
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมา
จริง
เห็นแล้วโอ้ยผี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 เป็ดผีเป็ดผี
แล้วลงมาแล้ว
รถ
เปื่อยผีเปื่อยวิ่งวิ่งไปห้องน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหนี
เฮ้ย Mengkhong คุณอยู่ข้างนอกกับผมใช่ไหมเนี่ย
ผมอยู่ผมอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ยใครเปิดประตูวะ
เออผีเปิดประตูได้นะตอนหลังอะ
ที่ไปฉายมันไม่ติดเลย
เออผีเปิดประตูได้นะระวังด้วย มันจะล้วงคอกูจากในบ้านปะวะเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ผีเปิดประตูได้ตอนหลังถ้าคุณไม่อยากให้ผีเปิดประตูคุณกดดึงประตูสู้กับผีไว้ได้นะ
มันขึ้นไปชั้นสอง
กดคลิกซ้ายค้างอ่ะ
มันขึ้นไปชั้นสองแล้ว
คนอื่นอยู่ชั้นล่างกันไหมเหรอ
เออผีขึ้นไปชั้นสอง
เออ
เม้งมึงรู้ได้ไงอะมึงตายเหรอ
กูส่องดูอยู่อยู่หน้าบ้านนี้
ไม่อยู่ข้างนอกกันสองคนนี่ไงส่องกระจกกันอยู่เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยใครอยู่กับกูเนี่ย
ไฟไง
กู
เฮ้ยมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ลงมาอีกแล้ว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 
วนวนวนกลับไปแล้วเฮ้ยหายไปวะยัง กูเสี่ยวมันกระชากคอกูเข้าไปนี่แหละ
ไอ้คุณถอยถอยหลังเยอะๆเลย
เออ
หมดแล้วลงแล้วลงแล้วลง
ไฟมันเนี่ย
ลงแล้วหายข้างล่างอ่ะกูบอกเลย
แล้วลงแล้ว เนี่ยยังไม่ทันเล่น Ouija board เลยออกมาเร็วออกมาเร็วก่อนมันปิดใหม่ถ้าปิดใหม่นี่ออกกลางออกกลางบ้านเลยนะ
เร็ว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 
เชียเล่นขอเล่นก่อนได้ไหม
เฮ้ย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 
อย่ามาว่ะ
ขอเล่นก่อนได้ไหม เห็นปะ
เล่นดิเท่าไหร่
เชียมึงจะปิดประตูเล่นกันทำไมเนี่ย
เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ดีเหี้ยกันดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่าย Ouija board ได้แต้มเปล่าวะ
เอ่อถ่ายไปเถอะ
ผมถ่าย
ฟิล์มเยอะฟิล์มเยอะ
ไปละผม
ดีเหลือแปดดิดีเหลือแปดดิ
เออถ่าย Ouija board ดิเออ
เยอะ
<laughs>
ไอ้สัส
ด
เคเคเคเดี๋ยวนี้มันมีให้ดาวด้วยว่ะ
ี
Back. I'm prepared
แปลว่ามันถ่ายได้อย่างนั้นเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
เออทำไมมันได้สามดาวเลยวะ สองตัว
Have a member of your team escape the ghost during a hunt
อ้าวฮะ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 
ต้องต้องมีคนหนีผีว่ะ
เชี่ย
อันนี้ด่านเดิมเหรอเนี่ย ผมกดมาผิดเหรอวะ
Member of your team escape the ghost
Blow candle อีกแล้วว่ะ
โอเคไป
แต่แต่ต้อง blow the ghost ว่ะไอ้ต้องต้องต้องหนีผีว่ะต้องมีคนหนีผีว่ะ
ได้จัดไปครับ
เสียงใกล้มากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้คุณดังตืดอ่ะ
อะไร
หนึ่งจุดหก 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 หนึ่งจุดหก
โอเค
ตรงนี้หนึ่งจุดหก
ตรงไหน
กลางบ้าน
เจอ
วะคุณ
กลางบ้านกลางบ้านเลย
ไอ้คุณคุณปรับมุมกล้องหน่อยผมไม่รู้ว่าตรงไหน ผมเอากล้องเนี่ยคุณคุณเปลี่ยนมุมกล้องเลย
เคเคเคหนึ่งจุดหกที่ผมวางไว้อยู่เนี่ย
โอเคผมเจอกระดูกแล้วเจอกระดูกแล้ว
ครับ
มีไอมีไอน้ำแข็งมีไอน้ำแข็งมีน้ำแข็งเสียงกระทืบเท้าอยู่ตรงที่ผมโดนเลยเสียงกระทืบเท้าอยู่ข้างในนู้น
โอเค freezing ไหนผีอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไงนี่ไงมีรอยนิ้วมือ เจอแล้ว
ฮะผีอยู่ไหนสรุป
มีรอยนิ้วมือ ผีอยู่ตรงนั้นแหละที่คุณยืนอ่ะ ไม่ไม่ข้างในไปหน่อยข้างในไปหน่อยข้างในไปหน่อย
แสดงว่ามันตามผมมาดิ
ข้างในไปหน่อย
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละ มีไออ่ะมีมีมีสองอย่างแล้วมี freezing กับ
Where are you?
fingerprint รู้สึกจะผีโหดนะเนี่ย freezing กับ fingerprint เนี่ย ดูก่อน
Anyone here?
Fingerprint
Give us a sign.
Freezing Wraith กับ Banshee นะ Wraith กับ Banshee
เฮ้ยมันปิดไฟว่ะ
Give us a sign.
Wraith กับ Banshee Banshee
อี เอ็ม เอฟ สองครับ
อี เอ็ม เอฟ ห้า Wraith เป็น Spirit Box
How old are you? เออเออเอา candle มาจุด
เนี่ยผมเอาอยู่ผมเอา อยู่
How old are you?
เหมือนมันตอบปะวะเมื่อกี้
ไม่ไม่เสียงสะท้อนจากโน้ต
อ่ะมัน blow ละ blow candle ละ blow candle ละ
โอเค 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 พิมพ์ F ไปอีกอันหนึ่งเอา
blow candle แล้วเหลือถ่ายรูปผีกับมีคนหนีผีมัน blow candle ไปหมดละ candle in the wind
โอ้เฮ้ยกดอะไรอ่ะ กดอะไรวะ
F ไง
นี่กูตกใจ
อยู่หลังคุณ
ปาหัวแม่งเลย เฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบแล้วคุณ
เหยียบเหยียบงั้นไม่ใช่นั่นดิ
ต้องต้องเป็นบัญชีดิ
เหยียบเหยียบเหยียบงั้นไม่ใช่ Wraith เออ
แต่ว่า quest
Light sensor ก็ติดอยู่
quest นี่สิ
ต้องให้ผีออกอ่ะเราจะยังไงดี Banshee โหดอยู่เนี่ย
ต้องคุยคุยยั่วโมโหมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันจะแดกหัวใครนั่นน่ะสิ
ผมผมเดี๋ยวนะโอเค
<laughs> กล้อง อย่าลืมกล้องนะ เตรียมถ่ายด้วย
โอเค ห้องนั้นไม่รอดหรอกคุณห้องนั้นไม่มีที่แอบ
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยไล่แล้ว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 มาเร็ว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 
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิมขึ้นมาเลี้ยวขวาเอ้าใครปิดประตูวะอ่ะเมงคองมามาผมรอปิดอยู่ผมปิดเอง
กูนี่แหละ ปิดตู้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 
เฮ้ยคุณคุณจับประตูบานขวาไว้นะคุณจับประตูบานซ้ายไว้บานซ้ายไว้บานซ้ายบานซ้ายคุณจับบานซ้ายไว้ปิดดิปิดดิเออจับไว้จับไว้คลิกซ้ายไว้
เฮีย ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว มา
มาว่ะผมผมกดผมกดดึงค้างไว้อยู่อ่ะคุณดึงค้างไว้อยู่ใช่ไหม
ค้างไว้ค้างค้างอยู่
เออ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 
เอาว่ะ เอาว่ะ
คุณปิดไฟฉายเนี่ย
เฮ้ยถ้าดึงค้างอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนมาถ่ายรูปนี่มันได้ไหมวะ
ปิดแล้ว
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิมันก็หันไปเล่นคนนั้นแทนถ้ามันไม่เห็นตัวมันจะเปลี่ยนเป้า
เฮ้ย เอาแล้ว ไอ้เหี้ยนิ้วกูเจ็บด้วยชิบหาย กูค้าง
แต่มันเดินอยู่นะ
เออ กูค้างนานไม่ได้ฮีเจ็บนิ้ว
ใช่ใช่ใช่ คุณเอามือซ้ายมาช่วยกดก่อนดิ
เออ ก็ได้เหี้ยไปยังวะ
เชี่ยแม่งเปิดเข้าประตูมาอีกแล้วอ่ะแม่งกอง
เออดิ แสนรู้นะมึงเนี่ย มันตามไม่คุณก็ผมอะ
ไปแล้ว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 เชี่ยแม่งเปิดประตูนี้ยิงด้วยเชี่ยคุณปิดประตูไปใช่ไหม
ไม่คุณก็ผมเนี่ย โอ้ เออ ใช่ ผมปิดประตู quest เสร็จเปล่าวะ
ไม่รู้ไปดูก่อนเปิดละเปิดละ
ไม่คุณก็ผมอะสักคนหนึ่งอะ
เออนั่นแหละไปคุณก็ผม
มันเดินเล่นแล้วน่ะ เดินเล่นแล้วน่ะ เดี๋ยวลอง
เฮ้ยไม่รอดว่ะไม่ได้ว่ะ Mengkhong Escape the Ghost during hunt คือมันต้องวิ่งหนีเลยเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
เลยไม่มีใครได้ถ่ายรูปเลยเฮีย
ยังยังลองถ่ายดูดิ ติดอะไรปะ
ผมว่ามันล่าคุณว่ะเม้งคอง
จริงปะ
เหลือสิบเอ็ด
เพราะผมหน้าตาดีใช่ไหม โอ้โห กูสิบ
มาครับมาครับมาครับยืนยืนยืนต้นทาง
คนละสิบคนละสิบ
เดี๋ยวเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาไปแล้ว
ไป ทางหนีทีไล่ยังไงดีวะเนี่ย
ทางเดิมแหละอยู่ตรงนี้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระทึกไปใกล้วะ เฮ้ยประตูประตูไม่ประตูปิด
ใช่เหรอ ผมมันผลักประตูอ่ะมันผลักประตูอ่ะ
เอาวะ
มันผลักประตูอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันหันแล้วเราออกมาอย่างเงี้ยถือว่า escape เปล่าวะ
มันถ่ายรูปมันถ่ายรูปไม่ทันไง
ได้อยู่แล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้ว
เนี่ย
อ่ะมีคนโดนแล้วล่ะเดินตามขึ้นไปแล้วนั่นน่ะ
โน้ตโดน
เนี่ย
ถ่ายรูปติดไปแล้วนะถ่ายรูปติด
เฮียโน้ตลาก่อน
<chuckles> เอ้ยเอ้ยเอาตัวรอดให้ได้เพื่อ quest ของเรา
โน้ตสู้ๆไหม
เหี้ยกู ดึงประตูกูล็อกประตูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันเดินอ้อมอะ
เฮ้ยมันลงมามันลงมามันลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดินลงมาแล้ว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 แอบไว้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 
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
เหี้ยระทึกสัตว์แต่หัวใจจะวายเหี้ยเอ้
เมื่อกี้มันเดินติดก้นแล้วนั่นน่ะ
ย
ใช่ รอดได้ไงวะ แสดงว่า
เออรอดได้ไงวะ
มันสับสนเว้ย
กูปิดไฟฉายแล้วกูก็ย่อย่อแล้วก็ไปเรื่อยๆอะ
มันอาจ มันอาจจะล่ากูเว้ย แต่พอพอดีกูออกไปแล้วมันสับสนยังกำลังประมวลผลว่าเปลี่ยน target อยู่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เหี้ยกูกดประตูค้างเลยเนี่ย
ลงมาแล้ว ลงมาอีกแล้ว
เหี้ย
ลงแล้วออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วผ่าน quest แล้วเอ้ยไม่ผ่านว่ะ
ไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านว่ะ
อะไรวะ
ไม่ผ่านได้ไงวะ
เอาแล้ว เอาแล้ว ต้อง เป็น
Have a member of your team escape the ghost during hunt คือยังไงวะ คือเมื่อกี้ไม่นับอีกเหรอวะ เมื่อกี้แม่งโคตรติดก้นเลยนะเว้ย
หรือว่ามันต้องเป็นผมวะเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้คุณก็แอบตอนแรกกับผมคุณก็รอดไปหนึ่งทีแล้วไง
ใช่
มันอาจจะบั๊กก็ได้
มันควรจะ เออมันอาจจะบั๊กก็ได้อย่าไปคิดเยอะเลยไปไปเถอะ
อืม
หนีหนีขนาดเมื่อกี้แม่งผีเดินจูบก้นอยู่แล้วหนีรอดนี่ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าไงแล้วอะเมื่อกี้ผีแม่ง
<laughs>
อืม
จูบก้นเลยเนี่ย
อืม อืมกูรอดได้ไงเนี่ย
เออ กูยังงงเลยเพราะติดก้นมึงเลยนะโน้ตมึงโดนได้ยินเสียงตึกตึกตึกตามหลัง
เออดิ
ผมผมมาเห็นเลยติดก้นตามคุณตามบันได
เออดิ
คือเอาง่ายๆรู้เว้ยกูถอดใจแล้วอะ
คุณขึ้นไปเลย
อืม
และยังมีคนเปิดประตูข้างบนทิ้งไว้ไงกูกูเห็นประตูปุ๊บกูปิดอย่างเร็ว
เออ ห้องไหน ห้องแรกเลยเหรอ
ห้องลึกสุดเลย
อืมอ๋อ มึงเดินเข้าไปลึกสุดอีกเหรอ?